โอ้ยยังไม่ได้ทอดไก่เลย ตอนนี้เขาได้ขายแล้วดิ
เอาผักบุ้งไหม
เปรี้ยวหวานนะคะ
ตำไทยได้บ่นี่ปูไทยกับ
โอ้ย
ข้าวโพดไทย
ทำเอง
อืม
จะไทยอยู่ทางไหนล่ะบ้านเฮา ล้างกระทะให้หน่อย ใส่จานใส่ถุงลูก ค่ะ อุ้ยเผ็ดนัวมาสั่น140 บาท
ปูม้ากุ้งสดหอยแครงทะเลรวม โดยคุณแม่ นางรำตำเอง
ตำทะเลต้องใส่ปลาร้า
ครับสั่งยังครับ นี่ครับ
พอขาดอีกอย่างนอกไปเลยไปเฮ็ดบอกคือเล่าดิเล่าเร็ว
ลูกค้ามาเยอะเลยครับพี่ก้องยังไม่มา
โดนแบนอีกแล้วมันก็ได้จะเป็นยังไรยังเฮ็ดยังคิดก็บ่ได้
กลับบ้านปะ
ยอดหอยแครง
หอยแครงหอยแครง
นั่งเลยค่ะ
ปูม้า
มี นอนดราม่าเลยละพ่อค้าเลยบ่มาเห็นไงเห็นบ่นี่ โดนดราม่าหลาย
แล้วมา TikTok เหรอ
เออดราม่าที่สอง ถุงมือมันสิเฮ็ด ใส่ถุงนะคะ มาเลยค่ะ
นางรำตำเองจ้าวันนี้นางรำตำเอง เมนูอะไรคะ เมนูอะไรคะนางรำ
ตำกุ้งสดค่ะ
ตำกุ้งสด โอ้ ฝีมือสลาย
อะไรนะคะ
น่าทานมากๆเลย เป็นตาแซ่บนำ ใส่จานใส่จาน
อู้แต่แซ่บ ตำป่ากลับบ้านเผ็ดไหมคะ
ไข่ปู
ตำป่าไม่เผ็ดเปรี้ยวหวานหรือนัวคะ เอาเปรี้ยวหวานหรือนัวเดี๋ยวนัวเอานัวโอเค แม่จะไม่ลงน้ำตาล
ใครไปส่ง
โอ้ยตำเป็นแล้ว เติมยังไงแบบนี้นะ เอานัวๆว่าซั่น คนกับบ่มักคือกันเนาะเอานัวๆว่าซั่น
บางคนก็ชอบผงชูรส
คนก็ชอบบางคนบอกว่าไม่ใส่วันนี้ไม่ใส่ตั้งหลายครกแล้วดิ
แล้วแต่คนชอบครับ ถ้าคนชอบก็ใส่ให้เขาเลยถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ อย่างคนที่ยโสธรนี่กินทุกทั้งหมู่บ้านทั้งจังหวัดเลยนะคนยโสนี่ชอบชูรส
อุ้ยเขาก็ชอบกันล่ะ ถ้าว่ามีอันนี้เขาก็บ่กิน
ใช่ ไม่ใส่ผงนัวเขาไม่กินเลย คนลาวก็กินนะคนประเทศลาวอะ
แล้วจะเอาอีก
ประเทศลาวนี่
โคราชยิ่งกินเยอะบ่แม่นบ่
แป้งนัวแป้งนัว คนลาวเรียกแป้งนัว
ไก่ทอดน่าจะมีอยู่520เดี๋ยวพ่อค้ามา
รอพ่อค้าไหมลูกเอา
เดี๋ยวมารับจ่ายก็ได้
โอ้ยเนาะพ่อค้าก็งานมาให้ ใส่กระเจียวบ่ไหวเด้ใส่ แซ่บเนาะ
อ๋อสั่งไป อ๋อยังไม่ได้สั่งมันหรอก ตำเลยปะ ตำเลยให้แม่ตำให้
รอพ่อค้าไหมลูก
ตำป่าใส่ถุงแล้ว ของเขาให้แม่ตำหน่อย นี่จะให้พ่อค้า เราพ่อค้าปะ
ได้หมดค่ะตามเลย